สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวโมดูล 10 ดาวนะครับ รุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ zk-jva-12kx นะครับ สเปคนะครับ ไฟเข้านะครับ 5.3 ถึง 32 โวลต์นะครับ ไฟเข้าด้านนี้นะครับ แล้วก็จะออกด้านนี้นะครับ เอานะครับอยู่ที่ 1.2 โวลต์ถึง 32 โวลต์นะครับ แอมป์นะครับ แอมป์อยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 12 แอมป์ตามตัวโหลดนะครับผม ตัวปรับโวลต์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดเอานะครับนี่เอา เหลือศูนย์แล้วก็เวลาเปิดนะครับ ใช้งาน in นะครับ in out นะครับ การใช้งานนะครับ ก็หาไฟเข้ามาเป็นไฟ DC นะครับ สมมติว่าผมเอาหม้อแปลงอะแดปเตอร์ตัวนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับผมเปิดเอาอยู่ที่ 4.85 นะครับ ผมจะมาทดสอบกับพัดลม 12 โวลต์นะครับ นี่ครับขั้วบวก ปรับขั้วลบแล้วก็ตามด้วยขั้วบวกครับ พัดลมเริ่มหมุนแล้วครับ มาดูครับ กินไฟอยู่ที่ 0.1 แอมป์ 1 แอมป์นะครับ ถ้าอยากดูวัตต์นะครับ ให้กด Input ค้างไว้ประมาณ 3 วินะครับ 1 2 3 แล้วก็ปล่อยครับ มันก็จะแสดงวัตต์ขึ้นมานะครับ 0.5 0.53 วัตต์นะครับ ผมจะ เร่งแอมป์นะครับ ตัวนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับ โวลต์จะเพิ่มนะครับ พัดลมลูกหมุนแรงขึ้น วัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับวัตต์เพิ่มขึ้น ถ้าอยากดูแอมป์นะครับก็กด ข้างบนครับ 1 2 3 0.18 แอมป์ พัดลมลูกหมุนแรงขึ้นนะครับ นะครับ ปล่อยที่ 12 โวลต์เลยครับ นี้อยู่ที่ 12 โวลต์ ลมแรงมาก ตอนนี้อยู่ที่ 0.29 แอมป์ อยากดูวัตต์ก็กดค้างไว้แล้วก็ 3.48 วัตต์นะครับ จะกินพลังงานของพัดลมตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะมีกรอบข้างบนด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ ตัวนี้ผมซ่อมนะฮะ ตรงนี้พัง ก็คือซ่อมอยู่นะครับ เป็นโมดูล step down นะครับผม ครับ